มึงยังกินอิ่มนอนหลับมึงก็พูดได้มึงก็ยังรักษากฎได้นี่แต่คนชั้นล่างที่ไม่มีจะแดกกฎกติกาเนี่ยแม่งไม่ได้เติมเต็มท้องโล่งๆได้ครับสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับมีชื่อว่า The Platform 2 คุกนรกแนวตั้งชื่อไทยผมคิดเองนะครับเรื่องย่อนะครับก็เกี่ยวกับคนคุกที่ต้องถูกขังอยู่ในแนวตั้งนะครับ ก็คืออาหารที่ถูกส่งมาจากข้างบนเนี่ยมันจะต้องค่อยๆไหลลงมาข้างล่างด้านล่างเนี่ยอาจจะไม่ได้กินอาหารเลยก็เป็นไปได้นะครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาและก็เกิดการจลาจลในนั้นนะครับผมซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องนัยยะทางสังคมและมีความนามธรรมสูงมากๆนะครับแต่ยังไงเนี่ยผมก็ยังชอบอยู่ดีนะก็แนะนำว่าให้ไปลองดูกันได้นะครับที่ Netflix ครับและหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับนี่เป็นหนึ่งในหนังที่ผมรอคอยที่สุดของ Netflix เลยนะภาคนี้เนี่ยมีความนามธรรมและก็ใส่แนวคิดของศาสนาคริสต์เข้ามาเยอะจนตีความยากมากเลยนะสำหรับผม แต่ถ้าหากตีความแบบผิวเผินเนี่ยผมก็พอจะเข้าใจได้ว่ามันคือโลกจำลองของการอยู่ร่วมกันในสังคมที่ช่วงชิงทรัพยากรหรือว่าอาหารกันอย่างมุมมามหนังตั้งแง่คิดเรื่องเสรีภาพและกฎกติกาได้น่าสนใจมากครับกติกาเนี่ยมักมาพร้อมกับบทลงโทษ แต่หากมันแข็งตึงโหดร้ายกับประชาชนมากเกินไปก็ไม่แปลกที่คนจะเพลี่ยงหาอิสรภาพแต่หากมีเสรีภาพมากเกินไปหย่อนยานเกินไปผู้คนก็จะคิดถึงสิทธิและก็ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งแต่ทั้งหมดที่กล่าวมาโลกนี้สังคมนี้มันไม่มีทางเป็นสายกลางหรือว่าความเท่าเทียมที่ฝันใฝ่ได้เพราะแค่เพียงเราเกิดมาเนี่ยต้นทุนชีวิตก็ต่างกันแล้วครับซึ่งก็คล้ายๆชั้นในคุกครับใครที่เกิดมาอยู่บนชั้นสูงๆเนี่ยก็ได้เปรียบคนที่อยู่บนชั้นล่างๆเนี่ยก็แทบจะไม่ได้อาหารกินเลยนะซึ่งบทพูดหนึ่งที่โผล่มาในหนังเนี่ยผมชอบมากเลยครับมีตัวละครหนึ่งพูดว่า เรายังคงรักษากฎได้เพราะเราอยู่ชั้น24พูดง่ายๆก็คือมึงยังกินอิ่มนอนหลับอยู่สบายมึงก็พูดได้มึงก็ยังรักษากฎได้นี่แต่คนชั้นล่างที่ไม่มีจะแดกท้องไส้กิวกฎกติกาเนี่ยแม่งไม่ได้เติมเต็มท้องโล่งๆได้ครับรวมๆเนี่ยผมก็ยังชอบ setting surreal ของมันอยู่ดีนะที่ก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ในโลกแบบไหนกันแน่อวกาศมิติที่4หรือว่าโลกวิญญาณผมเนี่ยก็แอบเสียดายตอนจบแบบสุดๆเลยนะครับที่มันคล้ายจะทะเยอทะยานไปไกลกว่าเดิมเพราะว่ามันเป็นภาค2ไงแต่มันดันวกกลับมาที่เดิมเพียงเพื่ออยากจะเชื่อมต่อกับภาคแรกเท่านั้นเองแต่ถ้าการวกกลับของมันเนี่ยจะมีภาค3ต่อและไปเชื่อมโยงกับอะไรได้อีกเนี่ยผมก็ยังรอดูเหมือนเดิมนะครับผม ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะว่า Netflix เนี่ยจะอนุมัติหรือเปล่าและหนังเรื่องนี้เนี่ยผมก็ให้คะแนนไปที่7 เต็ม 10 ครับผมและคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ดูหนังนอกกระแสกันลาไปแล้วครับสวัสดีครับ